เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Wish คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนชุดคลัตช์ที่ไหม้นะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Wish ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ สิบ องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิหน้าห้องเครื่องตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง องศานะคะ ดูจากตาแก้วนะคะ ภายในระบบก็ค่อนข้างดำนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่อยู่ในกระบอกด้านข้างแผงตัวนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวไส้กรองไดเออร์ที่ออกมาจากแผงอันนี้ตัวนี้นะคะ ไส้กรองไดเออร์ก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ นี่นะคะ ปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะต้องเป็นตัวสีขาวๆนะคะ แต่ว่าอันนี้พอถอดออกมานะคะ ตัวไส้กรองดำแล้วก็อุดตันมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมที่เราถ่ายออกมาจากคอมนะคะ ก็จะมีน้ำมันสีดำๆเหมือนกับตัวไส้กรองเลยนะคะ โดยปกติทั่วไปนะคะ น้ำมันคอมนะคะ ก็จะต้องใสหรือว่าเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ ก็ตัวชุดคลัตช์เสียนะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวชุดคลัตช์เสียนะคะ ก็เป็นผลนะคะทำให้ตัวไฟ A C กระพริบนะคะ ตอนนี้เราก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีถอดคอมแอร์ออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วก็จัดการ ประกอบชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คอมทำงานนะคะ ขนาดงานซ่อมขนาดนี้นะคะ ขนาดที่ภายในระบบนะคะ ไม่สมบูรณ์นะคะ หรือว่าภายในระบบดำนะคะ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ว่าไส้กรองภายในกระบอกที่อยู่ด้านข้างแผงตรงนี้นะคะดำนะคะ แสดงว่าภายในแผงตรงนี้ก็จะต้องดำนะคะ ที่ตาแก้วดำนะคะ ก็จะเพราะว่าภายในระบบนะคะดำนะคะ เดินเบาตอนนี้นะคะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ สิบ องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องเครื่องนะคะ อยู่ที่ สี่สิบสอง องศานะคะ ค่าความร้อนก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดแผงให้นะคะ งานซ่อมคันนี้นะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็จะต้องแนะนำล้างระบบนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ ถือว่าใช้งานกันไปก่อนนะคะ ถ้าล้างระบบนะคะ ก็จะต้องมีเวลานะคะ และที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ แปด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะ เราเดินเบาจอดเทสกันอยู่กลางแจ้งนะคะ ตอนนี้นะคะ ไฟ เอ ซี ก็ไม่กระพริบแล้วนะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์หนึ่งชิ้นนะคะ รถ Toyota Wish นะคะ เข้ามาด้วยอาการคอมแอร์ไม่ทำงานนะคะ ไฟ เอ ซี กระพริบนะคะ ภายในระบบนะคะ ก็ยังมีแรงดันอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวคอมแอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้นะคะเราก็ติดเครื่องเปิดแอร์นะคะ แต่ว่าตัวคอมแอร์ก็ไม่ทำงานนะคะ พัดลมก็ไม่ทำงานทั้งสองตัวนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองเก้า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  นะคะ หรือ สองแสน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ นี่นะคะ จะเห็นเลยนะคะ ว่าจะตัวไฟ เอ ซี จะกระพริบอยู่นะคะ พวกรถโตโยต้านะคะ ถ้าตัวคอมแอร์มีปัญหานะคะ ตัวไฟ A C ก็จะกระพริบแบบที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota Wish นะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Toyota Wish นะคะ ตัวคอมแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ค่ะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Toyota Wish นะคะ ก็จะมีชุดคลัตช์นะคะ แล้วก็คว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ ตัวน้ำมันคอมใหม่ก็เลือกใช้ เอ็น ดี Oil แปด นะคะ
พัดลมแบบเปิด
แล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ในส่วนของตัวไส้กรองไดเออร์ตัวนี้เราก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ ในส่วนของตัวกรองแอร์นะคะ ก็เลือกใช้โปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่ของรถ Toyota Wish นะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota Wish นะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วนะคะ ก็จัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็เลือกใช้ เอ็น ดี Oil แปด นะคะ
พัดลมนะ ครับครับครับ